<laughs> ช่องผีขี้เหงา สวัสดีค่ะ วันนี้แอดขอเป็นตัวแทนทีมงาน มาสวัสดีเพื่อนๆ และขอฝากช่องนิยายเสียงผี เรื่องเล่าผี เรื่องลึกลับที่น่าสนใจ ฝากไว้ให้เพื่อนได้รับฟังรับชมกันอีกช่องค่ะ เราขอทุกท่านคนละ1ไลค์และกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราก่อนฟังคลิปสนุกๆหลอนๆไปด้วยกันนะคะ ข้างห้อง ย้อนไปตอนสมัยเมื่อฉันยังเรียนอยู่มหาวิทยาลัย ตอนขึ้นปี2นักศึกษาทุกคนต้องย้ายไปอยู่หอนอก และด้วยความที่งบมีจำกัด ฉันจึงต้องหาหอที่ไม่แพงมากนัก จนในที่สุด ฉันก็ได้เช่าหอที่ถูกแสนถูก แต่ทว่าก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบ ในวันนั้น ฉันรู้สึกว่าตัวเองโชคดี จึงไม่ได้เกิดความสงสัยอันใดเลยว่า ทำไมหอที่ใหม่เอี่ยมและดีขนาดนี้ ถึงได้มีราคาถูก ถัดจากห้องของฉัน ก็มีห้องอีกห้องหนึ่ง เป็นห้องที่อยู่ริมสุด ไม่รู้ว่ามีคนอยู่หรือไม่ เพราะฉันขนของเข้าหอและจัดของทั้งวัน ก็ไม่เห็นมีใครเดินผ่านหรือออกมาจากห้องนั้น จนเวลาประมาณเกือบเที่ยงคืนของวันแรกที่ฉันย้ายเข้ามาอยู่ ในขณะที่ฉันกำลังนอนเล่นโทรศัพท์อยู่บนเตียง หางตาก็สังเกตเห็นว่า ตรงหน้าต่างที่เป็นบานเกล็ดนั้น เหมือนมีเงาคนกำลังเดินผ่านหน้าห้อง ผ้าม่านบางๆกับแสงไฟที่เปิดตลอดตรงโถงทางเดิน ทำให้เห็นเงาสะท้อนของคนที่เดินผ่านไปมา หมายความว่า ห้องริมสุดต่อจากชั้นนั้นมีคนอยู่ เพราะคนที่จะเดินผ่านห้องของฉันได้ ต้องเป็นห้องริมสุดห้องเดียวเท่านั้น ทีแรก ฉันก็ไม่ได้เอะใจอะไร เลยเล่นโทรศัพท์ต่อ แต่พอมองตรงบานเกล็ดอีกครั้ง ก็พบว่า เงาหยุดอยู่ตรงนั้น นานเท่าไหร่ไม่รู้ ดูจากเงาแล้ว มีลักษณะเหมือนเป็นผู้หญิงผมยาว ตอนนั้น ขนหัวฉันลุกสู้ขึ้นมาอย่างไม่มีสาเหตุ พยายามคิดในแง่ดีว่า เธออาจจะกำลังยืนรอใครอยู่ตรงนั้น แต่ที่ฉันรู้สึกแปลกคือ เหมือนว่าเงานั้น จะหันหน้ามาทางห้องฉันเนี่ยสิ ด้วยความที่ฉันไม่เคยเจอผีมาก่อน และไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้ จึงพยายามไม่สนใจ และข่มตาหลับไป 3 วันผ่านไป เหตุการณ์ยังคงเหมือนเดิม ช่วงดึกๆ ฉันจะได้ยินเสียงคนเดินผ่านหน้าห้อง และยืนรออะไรบางอย่าง อยู่ที่หน้าห้องของฉัน ซึ่งอย่างที่ฉันบอกไปก่อนหน้านี้ ว่าจะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากห้องริมสุดห้องเดียว แต่ฉันไม่เคยเห็นเธอเปิดประตูออกมาในตอนกลางวันเลย แต่แน่ล่ะ ที่นี่เป็นหอพักนักศึกษา เธออาจจะมีเรียนไม่ตรงกับฉัน จนกระทั่งคืนที่4คืนนี้เธอก็ออกมาอีกแล้ว ฉันจึงรวบรวมความกล้า กะจะลองเปิดประตูออกไป ขอดูหน้าค่าตาเพื่อนข้างห้องหน่อยว่าเป็นอย่างไร แต่ยังไม่ทันได้เปิดประตู เงานั้นก็สั่นไหวเบาๆ คล้ายๆกำลังสะอื้นเหมือนคนร้องไห้ เสียงสะอื้นของเธอฟังดูวังเวงน่าขนลุก ด้วยความอยากรู้อยากเห็น ฉันจึงตัดสินใจเปิดประตูออกไป แต่ก็ต้องแปลกใจ เมื่อไม่เจอใครหรือสิ่งมีชีวิตใดๆยืนอยู่เลย ครั้งนี้ฉันรู้สึกกลัวขึ้นมาจริงๆ นี่มันไม่ชอบมาพากลแล้ว ก่อนเปิดประตู ฉันมั่นใจว่าเห็นเงาคนยืนอยู่ที่หน้าห้องและกำลังร้องไห้ และยังไม่ได้ยินเสียงคนเปิดปิดประตูกลับเข้าห้องไปเลย เป็นไปไม่ได้ที่เปิดประตูออกแล้วจะไม่เจอ ไม่มีทางที่คนเราจะหายไปได้ ภายใน1 วินาทีแบบนี้เป็นแน่ นอกเสียจากว่า จะไม่ใช่คน ฉันรีบกลับเข้ามาในห้อง แล้วโทรหาเพื่อนสนิทให้คุยเป็นเพื่อน ตาก็สังเกตไปที่หน้าต่างอย่างห้ามตัวเองไม่ได้ แต่ก็ไม่ได้เห็นเงาของเธออีกตลอดทั้งคืน จนกระทั่งผล็อยหลับไป วันต่อมา ฉันขอให้เพื่อนมานอนด้วย ประมาณ5 โมงเย็น เพื่อนก็หอบข้าวของมาที่หอ พอเข้ามา เพื่อนฉันก็บอกว่า เห็นหน้าคนที่อยู่ข้างห้องแล้ว เป็นผู้หญิงผมยาวกำลังยืนอยู่หน้าห้องริมสุด ด้วยความอยากรู้อยากเห็น ฉันจึงเปิดประตูออกไปดู อยากมั่นใจว่าคนที่อยู่ข้างห้องนั้นเป็นคน ไม่ใช่ผี ฉันจะได้ไม่ต้องกลัว แต่เธอคงเข้าห้องไปแล้ว เพราะฉันไม่เห็นใครยืนอยู่เลย ฉันกลับเข้ามาในห้อง เก็บกวาดทำความสะอาดเหมือนอย่างเช่นเคยทุกวัน แต่พอกวาดใต้เตียง กลับมีกระดาษอะไรบางอย่าง คล้ายรูปติดบัตรออกมาพร้อมกับฝุ่นด้วย ฉันจึงหยิบมาพลิกดู มันเป็นรูปถ่ายติดบัตรนักศึกษาจริงๆ คนในรูปเป็นผู้หญิงผมยาว หน้าตาน่ารักเลยทีเดียว ฉันเลยให้เพื่อนดู บอกว่าน่าจะเป็นของเจ้าของห้องคนก่อน แต่พอเพื่อนเห็นก็ตกใจ แล้วบอกว่าคนในรูปนี้หน้าเหมือนผู้หญิงที่ยืนหน้าห้องเมื่อครู่นี้เลย ด้วยความสงสัยที่มากเกิน จนฉันทนไม่ไหว เพราะมีเพื่อนอยู่ด้วย ฉันจึงกล้า ฉันจึงตัดสินใจ ชวนเพื่อนเดินออกไปเคาะห้องข้างๆ เพื่อที่จะได้พิสูจน์อะไรบางอย่าง อย่างน้อย ถ้าเห็นว่าเป็นคน ฉันก็จะได้ไม่ต้องกลัวอีกต่อไป ฉันเคาะประตูอยู่ 2-3 ครั้ง แต่ก็ไม่มีการตอบรับใดๆ จากคนในห้อง เงียบ เหมือนไม่มีคนอยู่ หรืออาจจะมีคนอยู่แต่ทำเป็นไม่ได้ยิน คืนนั้นผ่านไปแบบปกติมาก ผู้หญิงคนนั้นไม่ได้มายืนที่หน้าต่าง ไม่รู้ว่าเป็นเพราะพาเพื่อนมานอนที่ห้องหรือไม่ แต่เพราะยังพิสูจน์ไม่ได้ว่าเธอเป็นคนหรือผี ฉันจึงไม่ปักใจเชื่อสิ่งใด วันรุ่งขึ้น เมื่อฉันกลับมาจากเรียนคาบเช้าเสร็จ ก็กะว่าจะแอบมางีบสักหน่อย ก่อนจะไปเรียนคาบบ่าย ระหว่างที่กำลังเดินขึ้นบันได ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งที่ฉันจำได้ว่าอยู่ข้างห้องอีกฝั่ง เดินสวนลงมา เธอทักฉันว่า พี่อยู่ห้อง301ใช่ไหมคะ ฉันพยักหน้าแล้วถามว่ามีอะไร เมื่อคืนหนูเห็นเพื่อนพี่ยืนรออยู่หน้าห้องทั้งคืนเลย หนูถามว่าทำไมไม่เข้าไปในห้อง เขาบอกว่าเข้าไม่ได้ เหมือนเขาจะยืนรอจนเกือบเช้าเลยนะคะพี่ เมื่อคืนเพื่อนพี่ก็อยู่ในห้องกับพี่นะ อ้าวเหรอคะ หนูเห็นเขายืนร้องไห้ด้วย เลยนึกว่าคงทะเลาะกัน ขนหัวฉันลุกวาบขึ้นมาอย่างไม่มีสาเหตุ จะมีเหตุผลอะไร ที่ทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งต้องมายืนร้องไห้หน้าห้องตรงนั้นทุกวันกันนะ น่าจะเป็นผู้หญิงห้องข้างๆนะ เอ๊ะ พี่หมายถึงห้องริมสุดหรอคะ หนูก็นึกว่าห้องนั้นไม่มีคนอยู่ ก็เมื่อวานเพื่อนพี่เห็นว่ามีผู้หญิงออกมาจากห้องนั้น แปลกมากเลยค่ะ หนูอยู่มาที่นี่หลายเดือนแล้ว แต่ยังไม่เคยเห็นหน้าคนที่อยู่ในห้องนั้นเลย และในขณะที่ฉัน กำลังนอนกลางวันอยู่ ก็ต้องสะดุ้งตื่น เพราะได้ยินเสียงบางอย่าง ดังกุกกุกกักกัก ออกมาจากห้องข้างๆ เป็นเสียงเคลื่อนไหวแรกที่ฉันเพิ่งได้ยินมาจากห้องนั้นตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ เลยเงี่ยหูฟังอย่างตั้งใจ ฉันได้ยินเสียงเหมือนคนกำลังลากเก้าอี้ดังครืด แล้วหยุดลง เสียงเงียบไปสักพัก ก่อนจะตามมาด้วยเสียงเหมือนมีของบางอย่างล้ม แล้วทุกอย่าง ก็ตกอยู่ในความเงียบ คืนนี้เพื่อนฉันไม่ได้มานอนด้วย เนื่องจากว่าคืนก่อนไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น ฉันก็พยายามไม่คิดอะไรมาก เพราะเมื่อกลางวันก็ได้ยินเสียงเหมือนคนอยู่ในห้อง ถ้าไม่ใช่ผีก็ไม่จำเป็นต้องกลัวอะไร แต่พอตกดึก ฉันก็เห็นเงาผู้หญิงผมยาว เดินผ่านหน้าห้องอีกแล้ว พอลองสังเกตดูดีๆ มันก็ยิ่งชัดเจนมากว่า เธอเดิน แล้วหยุดยืนอยู่หน้าประตู พร้อมกับ หันมาทางห้องของฉัน แทนที่เธอจะเดินผ่านไป อย่างไรก็ตาม ฉันก็ไม่มีความกล้าพอที่จะเปิดประตูออกไปดู ฉันพยายามทำเป็นไม่สนใจ แล้วโทรหาเพื่อน เพื่อที่จะขอให้คุยเป็นเพื่อนจนกว่าจะหลับไป แต่โชคดีที่เพื่อนกำลังออกมาหาอะไรกินแถวหอของฉันพอดี ด้วยความที่ข้างหน้าหอเป็นระเบียง ที่มองเห็นได้จากด้านนอก ฉันจึงวานเพื่อนให้ดูหน่อยว่า เห็นใครที่ยืนอยู่ด้านนอกห้องไหม ฉันถือสายรอสักพัก เพื่อนก็ตอบมาว่า ไม่เห็นใครยืนอยู่หน้าห้องสักคน แต่เมื่อฉันหันกลับไปดู ก็เห็นว่า เงานั้นยังคงยืนอยู่ ฉันลองถามเพื่อนเพื่อความแน่ใจอีกที แต่เพื่อนยังยืนยันว่าไม่เห็นใคร คราวนี้ ฉันรู้สึกกลัวขึ้นมาจริงๆ ถ้าหากว่าสิ่งที่ฉันเห็นคือวิญญาณ แล้วเธอเป็นใคร เธอต้องการอะไร ทำไมถึงได้มายืนหน้าห้องฉันทุกคืนแบบนี้ หลังจากที่ค่อนข้างมั่นใจว่า สิ่งที่ยืนอยู่ตรงหน้าห้องของฉันทุกคืนนั้นไม่ใช่คน ฉันเลยตัดสินใจ ย้ายสำมะโนครัวไปอยู่กับเพื่อนสักพัก ในขณะที่กลับมาห้องเพื่อเก็บของบางอย่างในตอนกลางวัน โดยมีเพื่อนรออยู่ข้างล่าง ฉันก็ได้ยินเสียงเหมือนเดิม ดังมาจากข้างห้องอีก มันคือเสียงเหมือนคนกำลังลากของดังครืดครืด แล้วก็เงียบไป อีกสักพักก็เหมือนมีเสียงของล้ม เป็นเสียงเดียวกับที่ฉันได้ยินเมื่อวาน และก็น่าจะเป็นเวลาเดียวกันด้วย โทรศัพท์ฉันสั่น เพราะมีสายเรียกเข้า และก็ต้องแปลกใจที่เห็นว่าเบอร์ที่โทรเข้า คือเพื่อนที่กำลังรออยู่ข้างล่าง ฉันกดรับ แล้วถามว่ามีอะไร เพื่อนก็ตอบว่า กูเห็นเงาของคนที่อยู่ในห้องนั้นจริงๆด้วย มองจากตรงนี้แล้ว เหมือนคนผูกคอตายเลย ทันทีที่ฉันได้ยิน ฉันก็รีบคว้าข้าวของ แล้วรีบวิ่งลงไปจากห้องด้วยความกลัว เสียงที่ฉันได้ยิน มีความเป็นไปได้ว่า อาจจะมีคนลากเก้าอี้ แล้วปีนขึ้นไปแขวนคอตัวเอง เวลาผ่านไปเกือบอาทิตย์ ฉันก็กลับมาที่หอ เพื่อจะขอย้ายออก และได้เล่าเรื่องให้เจ้าของหอฟัง ว่าฉันเจออะไรบ้าง เจ้าของหอเห็นว่าฉันจะออกแล้ว ก็เลยบอกความจริงกับฉัน ว่าห้องริมสุดนั้น เคยมีผู้หญิงผูกคอตาย เพราะน้อยใจแฟน และยิ่งไปกว่านั้น ห้องที่ฉันเคยอยู่ เป็นห้องของแฟนเธอ พวกเธอสองคนชอบพอกัน เพราะอยู่ห้องข้างกัน แล้วก็เกิดความสนิทสนม จนตกลงเป็นแฟนกัน และทั้งสองคนก็ไปไปมามาระหว่างสองห้อง แต่เวลาที่ทะเลาะกัน อีกคนก็จะขอนอนแยกห้อง วันที่เธอตัดสินใจผูกคอตาย เธอก็มายืนรอ ให้แฟนเปิดประตูให้เธอทั้งคืน แต่ว่าแฟนของเธอก็ไม่เปิด เลยคิดสั้น ตัดสินใจจบชีวิตลงที่ห้องของตัวเอง ด้วยการผูกคอ และพบศพในวันรุ่งขึ้น